น้ำตาล เครื่องเทศ สารพัดของกุ๊กกิ๊กทั้งหมดคือเครื่องปรุงที่เลือกสรรและสร้างสาวน้อยสมบูรณ์แบบ แต่ศาสตราจารย์ยูโทเนียมเติมสารพิเศษอีกอย่างลงไปในส่วนผสมโดยไม่ตั้งใจ สารเคมี X จึงได้เกิดเป็น Powerpuff Girl ด้วยพลังเหนือมนุษย์ที่มีอยู่ในตัว Blossom Bubble Buttercup จึงอุทิศชีวิตในการต่อสู้อาชญากรรม และพลังอำนาจแห่งความชั่วร้าย
พวกเราสามสาว Powerpuff Girl มาแล้วค่ะ
Powerpuff ค่ะ
จุดประกายความคิด
พัฒนาชีวิตด้วยวิทยาศาสตร์
เสริมสร้างชาติด้วยเทคโนโลยี
สู่วิถีแห่งนวัตกรร
นวัตกรรม
ม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราสามสาว Powerpuff Girl Blossom
บราโว
ได้เลยครับ
วันนี้พวกเราจะพาทุกคนมาเที่ยวห้องทดลองศาสตราจารย์
ยูโทเนียม
ใช่แล้วค่ะ
ไปที่ห้องทดลองกันเลยพวกเรา
ไปเลย
ไปกันเลยไปกันอุ๊ย
ศาสตราจารย์นะศาสตราจารย์บอกกี่ครั้งกี่ครั้งก็ยังลืม แม้แต่ถุงชาเนี่ยยังไม่เอาไปทิ้งเลย
เอายังไงดีเนี่ย
เอาไปทิ้งให้ท่านหน่อย ไปพี่บาโบ้ถังขยะอยู่ตรงนู้น
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนค่ะคุณน้อง พี่ว่าการทดลองเนี้ยพี่ว่าพี่สามารถใช้ถุงชาในการนำมาทดลองให้น้องๆได้ชมกันแบบตื่นตาตื่นใจเลยนะคะน้องๆอยากรู้หรือเปล่าคะว่าเป็นการทดลองอะไร
แค่ถุงชาเนี่ยนะคะจะไปทำอะไรได้อ่ะ
อยากรู้อยากรู้อยากรู้
อ่ะงั้นขอถุงชาหน่อยค่ะ
จะไปทำอะไรได้ถุงชา
ขอเปิดอุปกรณ์ปิ๊งปองก่อนอื่นเราจะใช้ถุงชาตัดสักด้านใดด้านหนึ่งของถุงชาก่อนนะจ๊ะแบบนี้เลยแล้วก็เทชาออกแบ่งครึ่ง จับจับ อ่าแบบนี้นะจ๊ะ
มันจะเป็นยังไงยังไงตื่นเต้นจังเลยพี่บาเบิล
จริงๆบัตเตอร์คัพมันจะเป็นยังไง
อ่ะเอาไปเลย นี่จ้ะ และนี่ปากกาของทั้งสองเอาไปวาดรูปตามใจชอบเลยนะจ๊ะ
ต้องวาดรูปต้องวาดรูป
งั้นหนูวาดหน้าพี่วาซัมนะคะ
หนูจะวาดรูปหัวใจ
อ่า
นี่ไงหัวใจของหนู
เสร็จแล้วมาตั้งวางได้เลยจ้
นี่
ตั้งยังไงตั้งยังไง
า
แบบนี้ใช่ไหมพี่บอสซัม
อ่า ใช่แล้วจ้าตั้งแบบตั้งตรงเลยจ้าอ่า
อ่า
อ่าเอามาวางใกล้ๆกันหน่อยอาจจะได้เยอะเยอะ
แล้วหลังจากนั้นต้องทำยังไงต่อพี่บอสซัม
หลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวพี่เนี่ยจะใช้ไฟจุดนะจ๊ะ แต่ก่อนอื่นเรามาเรียงถุงชาให้สวยตามใจชอบเลยจ้า อ่ะเรียบร้อยหรือยังเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
งั้นน้องบับเบิลมาช่วยพี่จุดไฟหน่อยจ้า
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวหนูจะรอลุ้นดูนะ
เนี่ยมางั้นมาเริ่มกันเลย
จุดแล้วจุดแล้ว จะเกิดยังไงต่อพี่บอสซัมพี่บาเบิล
เดี๋ยวตั้งขึ้นก่อน
พี่บอสซัมมันลอยขึ้นไปแล้ว
โอ้ my god โอ เอ็ม จี มาก ลอยขึ้นไปได้ยังไง
โอ้โห ลอยขึ้นไปแล้ว เป็นไงคะน้องตื่นตาตื่นใจกันไหมคะ
ทำไม
ตื่นเต้นมากๆเลย
ทำไมมันลอยขึ้นไปได้พี่ มันมีปีกหรือเปล่า
ไม่ใช่แต่อย่างใดนะคะมันมีหลักการวิทยาศาสตร์ที่สามารถอธิบายหลักการให้น้องๆได้รู้กันค่ะซึ่งหลักการนี้มีแค่สองหลักการง่ายๆค่ะอันดับที่หนึ่งคือการลอยตัวอันดับที่สองคือความหนาแน่นของอากาศนั่นเองจ้าซึ่งก่อนอื่นนะคะทุกๆคนก็จะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมอะอากาศข้างนอกกับอากาศในถุงเนี่ยมันก็อากาศเดียวกันหรือเปล่าใช่แล้วค่ะบอสซัมเนี่ยก็เลยใช้ปืนไฟในการจุดไฟเพื่อเพิ่มความร้อนทำให้อากาศภายในถุงเนี่ยจะได้สร้างพลังงานจลน์นั่นเองค่ะป๊อกเข้าไปอากาศข้างในเนี่ยค่ะก็จะสร้างพลังงานจลน์มากขึ้นทำให้โมเลกุลเนี่ยเคลื่อนที่เร็วขึ้นทำให้ห่างกันมากขึ้นความหนาแน่นภายในถุงและความหนาแน่นนอกถุงเนี่ยก็จะแตกต่างกันค่ะซึ่งความหนาแน่นภายในถุงเนี่ยจะมีค่าน้อยส่วนความหนาแน่นภายนอกถุงเนี่ยจะมีค่ามากทำให้ความหนาแน่นที่น้อยเนี่ยลอยตัวสูงขึ้นความหนาแน่นที่มากเนี่ยก็จะเข้ามาแทนที่นั่นเองจ้านั่นแหละค่ะก็เป็นเหตุที่ทำให้ถุงชาเนี่ยลอยตัวได้นั่นเอง
เลิศมากหลักการของพี่บอสซัมพี่บอสซัม
ซึ่งหลักการนี้ขอบอกกันเลยสามารถอธิบายหลักการของโคมลอยหรือไม่ว่าจะเป็นบอลลูนก็ได้นะจ๊ะน้องๆ
โคมลอยเหรอคะ ที่เห็นตามเทศกาลต่างๆ ก็ใช้หลักการนี้นั่นเองใช่ไหมคะ
ถูกแล้วจ้ะ
อืม
น้องเห็นหลากหลายมากเลยไม่ว่าจะเป็นบอลลูนกับโคมลอยใช้หลักการนี้ใช่ไหมพี่บอสซัม
ใช่แล้วค่ะ
โอ้โหความรู้ใหม่นะเนี่ย
หลอดทดลอง
หลอดทดลองของศาสตราจารย์เหรอ
อุ้ยมันน่ารัก
ไหนน้องขอดูหน่อย
อุ้ยหยุดไม่อยากอุ้ย
โอ๊ย
อย่า
โอ๊ย
อุ้ยไม่เอา
เอาให้น้องเล่นเลย
ไม่เอา
เอามา
โอ๊ย
แตกจริง
แตกจริงๆโอ้โห
โอ้โห ทำยังไงเนี่ยพี่บอสซัมตายแล้วศาสตราจารย์จะต้องลงโทษเราแน่เลย อาจารย์จะมาตอนไหนเนี่ยพี่บอสซัมคิดเร็วคิดเร็ว
เอายังไงดีอะถ้าหลอดทดลองแตกแล้วศาสตราจารย์จะรู้เข้าเนี่ยพี่ต้องโดนด่าแน่ๆเลยค่ะคุณน้อง
ต้องทำลายต้องทำลาย
เออจริงด้วยค่ะมันจะได้เป็นผงผงนะ
ทุบ ทุบทุบให้เป็นผงค้อนมานะพี่บอสซัม ทุบเลยทุบเลย
ทุบเลยนะคะ มาปิดหู
อ๋อถังขยะอยู่ตรงนู้นเอาไปเอาไป
โอ้ เอาไปทิ้งกันค่ะ
อะไรคะเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
ตกใจหมดเลยพี่บับเบิ้ลก็พี่บอสซัมนั่นแหละแย่งหลอดทดลองของศาสตราจารย์กับน้องบาร์เตอร์ครับหลอดทดลองแตกหมดเลยกำลังจะเอาไปทิ้ง
หุยอย่างนี้ศาสตราจารย์ต้องด่าแน่เลยแต่ไม่ต้องห่วงฉันมีน้ำพิเศษ
หา
น้ำวิเศษ
น้ำวิเศ ษ
ใช่น้ำอันนั้นหรือเปล่าวะ
ไม่ใช่หรอกอันนี้ของใครไม่รู้เกะกะจังเลยอ่ะ
ว้ายแรงเกินปะ
เออนี่นี่ นี่คือน้ำพิเศษของฉันเอง
โอ๊ย
นี่เดี๋ยวฉันจะเสกหลอดทดลองแหวนให้พวกเธอดูนะ อยากเห็นกันหรือเปล่า
อยากเห็นอ่ะ
นี่ เดี๋ยวมารอดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาไล่มนต์พร้อมกันก่อนนะ
ได้เลยมา
สามสองหนึ่งโอมาเลยกะเกยมาเลยกะเกยมาเลยกะเกยเพียงโอมาเลยกะเกยพอ
โอ้มาเลยเกยมาเลยเกยมาเลยเกยเพียง พอแล้ว
อ๋อ
พอแล้วนี่นะ นี่ขึ้นมาแล้ว
หลอดทดลองมาได้ยังไงพี่บาเบิลพี่บาเบิล
เดี๋ยวนะมันมาได้ยังไงคะเนี่ย
อยากได้อีกอันหรือเปล่า
โอ้โห
อยากได้อีกอันเดี๋ยวฉันจะเสกมาให้
เอาอีกหลอดหนึ่งเอาอีกหลอด
ว้ายได้อีกเหรอคะเนี่ยโอ้
ก็เอา
หนึ่ง
โห
ไปเลย นี่
อาจารย์
นี่ ลงไป
ศาสตราจารย์จะไม่ด่าเราแล้ว
ใช
โอ้ยขอบคุณนะ
่ อยากได้อีกอันไหม
ขออีกสักอันได้ป้าแก
ได้
ได้เหรอคะ
ได้สิ ให้ครบสามคนไปเลย นี่
ได้เหรอคะเนี่ย
ใช่แล้ว แต่ รู้ไหมความจริงน้ำเนี่ยไม่ใช่น้ำพิเศษ
อ้าว
ฉันแค่หลอกว่าเธอเฉยๆความจริงฉันจะแสดงหลักการทางวิทยาศาสตร์ให้พวกเธอดู
นี่มันหลอกกันชัดๆนะพี่บาเบิล
นั่นน่ะสิแต่บอกว่าเป็นน้ำเสกแก
เออ ฟังหลักการกันเถอะ นี่ไงหลอดทดลองของเรา
อืม
กับน้ำมันในบีกเกอร์นี้ มีค่าดัชนีการหักเหแสงที่คล้ายกันมากทำให้เมื่อเราจุ่มไปงี้ หายไปจริงๆค่ะมันหายไปจริงๆนั่นแหละเพราะหลักการนั่นเองทำให้มันกลมกลืนกันและหายไปเลย นั่นแหละค่ะ หลักการเนี่ยสุดยอดไปเลยใช่ไหมคะน้อง
โอ้ my god โอ เอ็ม จี มากแหมไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมน้องบัตเตอร์ครับก็มีการทดลอง
มีการทดลองมาสั่นการทดลองอะไรคะเน
ขอน้องไปเตรียมตัวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเจอกันจ้ะ
ถึงขั้นต้องเตรียมตัวว่าสั่น มา ระหว่างที่รอน้องบัตเตอร์คัพเนี่ย แต่งตัวแต่งกายจัดเตรียมอุปกรณ์แล้วเนี่ย บับเบิล
ฮะ
แกคิดว่าน้องบัตเตอร์คัพเนี่ย จะเอาอะไรมาโชว์พวกเราอะแก
น้องเล็กกับแก อาจจะเป่าลูกโป่ง
หรือว่าอาจจะเป็น ผ้าคลุมโลกหรือเปล่า ว่าตลกเกินไปเนาะตลกเออเอาจริงอ่ะก็เป็นรุ่นน้องก็คงสู้รุ่นพี่
มาแล้วจ้า ชุดพร้อม หน้าผมพร้อม อุปกรณ์ก็พร้อม ทุกคนโฟกัสที่น้อง อย่ามองที่อื่นไกล น้องจะบอกก่อนเลยว่าการทดลองของน้องเนี่ยไม่ใช่แค่ว้าวอย่างเดียว ไม่ใช่แค่ว้าวอย่างเดียว เพราะมันว้าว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  ใช่แล้วการทดลองของน้องเนี่ยเป็นการทดลองที่บอกเลยว่า สู้พี่สองคนได้แน่นอน
มั่นอกมั่นใจอะไรนะคะ
แต่การทดลองของน้องเนี่ยมีการใช้ไฟ มีการใช้ไฟ
อย่านะคะอย่า
อย่าอะไร อย่ามาเล่นกับไฟ ร้อนๆจะไม่ดีฉันกลัวจะไม่ปลอดภัยหยุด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 ไม่ร้องเพลงแล้ว การทดลองที่น่าสนใจกันดีกว่า เอ๊ะ แต่ว่าพี่สองคนเนี่ยรู้ไหมว่าสีของเปลวไฟเนี่ยมีสีอะไรบ้าง
ก็เป็นสีส้ม สีน้ำเงินหรือเปล่าคะ
แล้วพี่บาโบ้ล่ะ
ก็สีตามเตาแก๊สอย่างที่บอสซัมพูดนั่นแหละ
ถูกไหมน้องกบ ไม่ถูก ใช่ ไม่พูดพร่ำทำเพลง พี่บาโบ้ ไฟอยู่ไหน ช่วยน้องจุดอย่างนี้เลย
ได้เลยค่ะคุณน้อง
มา พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะอยากดูอยากดูมาก
แต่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 ตึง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 แต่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 ตึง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 ชัดไหมไม่ชัดชัดไหมไม่ชัดอุปกรณ์มา ชัดไหมชัดไม่ชัด เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง บอกเลยว่า Amazing มากๆ การทดลองของน้องเนี่ยบอกเลยว่าเป็นการทดลองที่เวอร์วังอลังการเป๊ะวังเป๊ะเวอร์ แล้วพี่รู้ไหมว่าสีแรกเป็นสีอะไร
สีออกส้มๆเลยค่ะ
แล้วสีทั้งหกธาตุเนี่ยต่างกันไหม
มันต่างกันนะคะ
ถูกต้องน้องก็ขอเกริ่นก่อนเลยว่าพี่รู้จักตารางธาตุหรือเปล่า ตารางธาตุมีทั้งหมดกี่ธาตุในปัจจุบัน
หนึ่งร้อยสิบแปดธาตุค่ะ
ถูกไหมลูก ถูกต้ ง หนึ่งร้อยสิบแปด ตารางธาตุดังนั้นธาตุแต่ละตัว ดังนั้นมีคุณสมบัติธาตุที่แตกต่างกัน ดังนั้นเมื่อน้องใช้ไฟเผาอะตอมก็จะได้รับความร้อน อิเล็กตรอนก็จะมีพลังงานมากขึ้น พออิเล็กตรอนมีพลังงานมากขึ้น ระดับพลังงานของอิเล็กตรอนก็จะเปลี่ยนชั้นพลังงานไปชั้นที่สูงกว่าเดิม แล้วในระยะระหว่างที่เปลวไฟมันมีสีแตกต่างกันนั่นเนี่ยรู้ไหมเพราะอะไร เพราะอะไร
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าระดับชั้นระหว่างอิเล็กตรอนเนี่ยมีการคายพลังงานออกมาเพื่อรักษาสมดุลสภาพของอะตอม ดังนั้นธาตุไม่เหมือนกันธาตุแตกต่างกันคายพลังงานแตกต่างกัน สีเปลวไฟก็แตกต่างกัน
ก็แตกต่างกัน
ใช่แล้วสีแรกสีอะไร
สีส้ม
สีแรกสีส้ม สีส้มมาจากเกลือ
เกลือ
เกลือ เกลือที่เรากินนั่นแหละโซเดียมคลอไรด์
โซเดียมคลอไรด์
สีที่สองสีอะไร
สีออกชมพูชมพู
ชมพูชมพูมาจากโพแทสเซียม โพแทสเซียมคลอไรด์
โพแทสเซียมคลอไรด์
สีสุดท้ายดูเอาละกัน สีอะไร
สีเขียว
สีเขียวมาจากอะไรลองเดาสิ copper
copper
เป็นไง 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 การทดลองของน้องบอกเลยว่าจบแบบสวยๆอย่างคนสวย period
แหมแหมแหม
ไว้ไว้เงียบๆฟังเสียง ฟังเสียง เสียงรถ เสียงรถศาสตราจารย์มาแล้ว
ศาสตราจารย์มาแล้วค่ะ
เก็บของ เก็บของ
เก็บของ
เก็บของ เก็บของ
เก็บของ
ทำยังไงดีเก็บของ เก็บของ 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 ตายแล้ว ตายแล้ว จะทันไหมเนี่ย จะทันไหมเนี่ย ทันไหมเนี่ยศาสตราจารย์มาแล้วเนี่ย ทันไหมเนี่ย ทันไหมเนี่ย ช่วยกันเก็บของ ช่วยกันเก็บของ ช่วยกันเก็บของเร็ว ช่วยกันเก็บของเร็ว ช่วยกันเก็บของ ช่วยกันเก็บของ เก็บของ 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 เก็บของขอด้วยเก็บของขอด้วยแม่ขอด้วย
ก่อนอื่นที่พวกเราจะไปแล้วเนี่ย ต้องบอกลาท่านผู้ชมก่อน
บอกลาก่อน บอกลาก่อน
พวกเราสามคนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
รีบไปรีบไป